สำหรับการถ่ายทอดสดในคืนนี้ครับ ดูไฮไลท์และเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันครับ นี่ครับเป็น ช่วงต้นเกมนะครับที่ทางด้านฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยมีโอกาส บุกมากกว่านะครับ คู่นี้ก็เป็นทีมไซช่วยทางด้านเลเวอร์คูเซ่นไว้และนี่เป็นตัวที่อองโตนี่โมเดสหลุดเดี่ยวเข้าไปแต่ก็ยิงติดแบร์เลโน ก่อนที่ เลเวอร์คูเซ่นจะมาได้ประตูขึ้นนำจังหวะนี้โดยซิดนีย์แซมนาที ยี่สิบหก ครับ ลูกยิงของซิดนีย์แซมล็อกแต่งเข้าซ้ายแล้วก็ยิงหักข้อลูกนี้เสียบโคนเสาเข้าไปเลยครับ ซึ่งปัดไม่ถึงนะครับคาซิล และนี่เป็น เหตุการณ์ที่เป็นปัญหาของ ผู้ตัดสินนะครับที่ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงว่าทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ล้ำหน้าก่อนทั้งทั้งที่ไม่ล้ำและหน้าเป็นประตูตีเสมอ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าเสียดายมากนะครับและจังหวะอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทางด้านคริสลิงนั้นมีโอกาสได้พุ่งเข้าไปชาร์จครับ
จริงแล้วครึ่งแรกฮอฟเฟนไฮม์ก็น่าจะตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง ได้ก่อนแล้วนะครับ ไม่ได้ก็เลยทำให้เลเวอร์คูเซ่นยังนำอยู่และครึ่งหลังนี่ครับเลเวอร์คูเซ่นถือว่าบุกได้เยอะขึ้นมีโอกาสลุ้นประตูได้มากขึ้นนะครับในครึ่งหลังแล้วมาดูลูกเตะมุมลูกนี้ครับ นี่แหละครับนี่เป็นประตู สองศูนย์ ของเลเวอร์คูเซ่นชนิดที่เรียกว่า เฮงสุดๆครับเนื่องจากสเตฟานคีสลิงเนี่ยหม่งไม่ได้เข้ากรอบนะครับไปชนด้านข้างตะข่ายแต่ไปโดนตะข่ายเส้นที่มันขาดอยู่พอดีนะครับก็เลยทำให้ นี่ครับเห็นชัดเจนว่าลูกมันพลุบเข้าไปเหมือนเล่นมายากลเลยนะครับว่าเข้าไปอยู่ในตะข่ายเข้าไปในประตูได้อย่างไร
ครับเป็นความแม่นยำนะครับในจังหวะที่สะบัดโขกลูกนี้แล้วก็ลูกนั้นปลิ้นเข้าไปอยู่ในตาข่ายนะครับคาสซินนั้นก็เรียกว่างงทีเดียวครับ
และนี่เป็นจุดโทษของฮอฟเฟนไฮม์ที่น่าจะได้ประตูตีเสมอแต่ลูกยิงของเฟมิโนโดนแบเลโนเซฟและจังหวะ จะซ้ำสองครั้งเนี่ยนะครับเหมือนกับว่ากองหลังของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยครับสกัดสองครั้งครับครั้งแรกคือสไปอิชครั้งที่สองโทพรักชนเสาแต่ไม่เข้าประตูครับสองครั้งเลย
ก็เรียกว่าติดตลอดนะครับไม่ได้สักครั้งหนึ่งแล้วนี่เป็นจังหวะที่ได้ประตูตีไข่แตกนะครับของทางด้านชิปล็อกครับตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมา
ทำได้ดีที่สุดเพียงเท่านั้นนะครับฮอฟเฟนไฮม์แต่การแพ้ในสกอร์นี้นี่คือสกอร์ที่พวกเขาต้องข้องใจสุดๆครับเพราะว่าถ้าไม่นับประตูลูกที่สองของเลเวอร์คูเซ่นนั่นหมายถึงว่าฮอฟเฟนไฮม์ก็ไม่น่าจะเป็นฝ่ายแพ้คาบ้าน ครับ สุดท้ายพวกเขาแพ้หนึ่งประตูต่อสองนะครับ เป็นสกอร์ไม่น่าเชื่อครับ
ครับ ก็เรียกว่าสกอร์ตอนนี้เป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแต่ผลสุดท้ายเป็นอย่างไรต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับแฟนกีฬานั้นห้ามพลาดนะครับมหกรรมกีฬา Sport Expo พบบูธ จี เอ็ม เอ็ม แซด พร้อมกิจกรรมมากมายแข่งขันเล่นเกมฟุตบอลฟีฟ่า สองศูนย์หนึ่งสี่ ชิงถ้วยอย่าพลาด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีที่บูธ จี เอ็ม เอ็ม แซด รายละเอียดเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอ็ม เอ็ม สปอร์ต และสำหรับการถ่ายทอดสดฟุตบอลบุนเดสลีกาแมตช์ถัดไปนะครับ ในคืนวันศุกร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเวลาตีสองยี่สิบนาทีระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับสตุตการ์ทแฟนฟุตบอลสามารถรับชมได้ทางไทยทีวีสีช่อง สาม และกล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด ครับ
ครับก็เดี๋ยวติดตามชมกันได้ในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านะครับสำหรับฟุตบอลบุนเดสลีกาครับวันนี้ผมสาธิต กรีกุลคุณนิกรชำนาญกุลทีมงานของช่อง สาม และ จี เอ็ม เอ็ม แซด ทั้งหมดลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ